โหมดแรกที่เราลองคือโหมดไฮบริดนะครับ 3 อุ้ย 3 2 1 3 2 1 คราวนี้มาโหมด power นะครับ กด Drive Mode กด power นะครับ 3 2 1 3 2 1